ทุกวันพบกับรายการของช่อง Director Silapachai
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ผมขอนำเอาบทความจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ ประจำวันศุกร์ที่ เจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เขียนโดยคุณผักกาดหอมมานำเสนอครับ อย่ายอมให้หลอก ยิ่งใกล้วันเลือกตั้งเท่าไหร่พรรคการเมืองยิ่งสู้กันดุเดือด พักความเป็นพันธมิตรไว้ก่อน ทุกพรรคการเมืองเริ่มเป็นตัวของตัวเองมากขึ้นแล้วครับ ดูอนุทินชาญวีรกูลเป็นตัวอย่าง ฟื้นอดีตมาพูดกันทีเดียว พรรคภูมิใจไทยตั้งใจทำงานอย่างเต็มที่จึงไม่เคยแตกแถว สี่ปีที่ผ่านมามีเวทีการอภิปรายต่างๆรัฐมนตรีพรรคภูมิใจไทยหลายท่านรวมถึงตนเองก็เคยถูกอภิปรายไม่ไว้วางใจ ถือเป็นเกมการเมืองเพราะพรรคภูมิใจไทยได้คุมกระทรวงสำคัญจึงเป็นเหตุจำเป็นอย่างยิ่งในทางการเมืองที่เขาต้องอภิปรายไม่ไว้วางใจ แต่ทุกครั้ง รัฐมนตรีในสังกัดพรรคภูมิใจไทยสามารถชี้แจงข้อกล่าวหาข้อเคลือบแคลงสงสัยผ่านมาทุกครั้งไม่ที่หนึ่งก็ที่สองตลอดที่ได้รับคะแนนสูงสุดในสภา ที่สำคัญพรรคภูมิใจไทยยกมือให้สมาชิกพรรคร่วมรัฐบาลที่ถูกอภิปรายไม่ไว้วางใจทุกครั้ง แต่พรรคภูมิใจไทยได้รับความไว้วางใจจากพรรคร่วมรัฐบาลไม่ครบทุกครั้ง ภาษาชาวบ้านเขาเรียกว่าหักหลัง แต่เอาเข้าจริง รัฐมนตรีพรรคอื่นก็โดนเหมือนกันทีใครทีมัน แต่ก็ร่วมรัฐบาลกันจนครบสี่ปี ก็ไม่แปลกใจอะไรครับเมื่ออนุทินประกาศพร้อมเป็นนายก ขอยืนยันว่าพรรคภูมิใจไทยจะไม่มีการยกตำแหน่งให้ใคร ถ้าเราได้คะแนนเสียงสูงสุดเราจะเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาล แล้วแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคคือผมที่จะเป็นนายก บางคนอาจสงสัยว่า หากขั้วรัฐบาลรวมเสียงแล้วได้มากกว่าและได้ตั้งรัฐบาลโดยที่พรรคภูมิใจไทยได้สสมากกว่าพรรครวมไทยสร้างชาติพลังประชารัฐและประชาธิปัตย์แล้วอนุทินจะไม่ยกเก้าอี้นายกให้ใครจริงหรือ มันก็น่าสนใจครับ เพราะพรรคอันดับหนึ่งคือพรรควุฒิสภาสองร้อยห้าสิบเสียง พรรควุฒิสภาที่อยู่ในมือลุงตู่ลุงป้อมจะโหวตให้ใครสวอยู่ในมือลุงตู่กับลุงป้อมฝั่งละกี่คน แค่คิดก็ปวดหัวแล้วครับ นี่คือการหาเสียงเลือกตั้งครับยังไม่ใช่ท่าทีการจัดตั้งรัฐบาล เอาไว้หลังวันที่สิบสี่พฤษภาคมบรรยากาศการพูดจาเพื่อตั้งรัฐบาลจะเป็นอีกแบบ ถึงวันนั้นหากไม่ได้เก้าอี้นายกกระทรวงเกรด เอ ต้องอยู่ในมือภูมิใจไทยหลายกระทรวงครับเพราะนี่คือการเมือง หลังจากนั้นเราก็อาจจะได้เห็นนายกคนละครึ่ง จะครึ่งประยุทธ์ครึ่งอนุทินหรือครึ่งประยุทธ์ครึ่งประวิตรเก็บไว้ลุ้นกัน แต่ก็อาจเป็นอนุทินเหมาเทอมก็ได้ มันอยู่ที่การเจรจาและผลเลือกตั้งที่ออกมา หากภูมิใจไทยได้สสหนึ่งร้อยยี่สิบพลังประชารัฐกับรวมไทยสร้างชาติได้พรรคละห้าสิบแบบนี้แบบเบอร์ อย่าไปแปลเจตนาให้ขัดใจชาวบ้าน มาว่ากันในส่วนฝ่ายค้านบ้าง ก็ฟัดกันนัวเหมือนกัน คู่เอกหนีไม่พ้นเพื่อไทยกับก้าวไกล เพราะยุทธศาสตร์แลนสไลด์ของเพื่อไทยก้าวไกลต้องสลัดตัวเองให้พ้นเงาเพื่อไทยให้ได้ไม่งั้นจะกลายเป็นพรรคขนาดเล็กโดยไม่รู้ตัว หลังชัยเกษมนิติสิริปราศัยใหญ่ที่เมืองทองเมื่อเย็นวันพุธที่ผ่านมาประกาศต้องมีมาตราสำหรับการป้องกันรัฐประหารให้เป็นความผิดฐานเป็นกบฏไม่มีกำหนดอายุความตามที่พรรคเพื่อไทยเคยเสนอไว้ เพื่อให้รัฐธรรมนูญของไทยตามระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขไม่ถูกใช้เป็นเครื่องมือในการยึดอำนาจอีก แค่ข้ามคืนปิยบุตรแสงกนกกุลหยิบมาเชือดเลือดสาดทันที ปิยบุตรโพสต์ในเฟซบุ๊กหัวข้อ ผมไม่เชื่อว่าพรรคเพื่อไทยจะกล้าจัดการรัฐประหารหยามกันชัดๆปิยบุตรเขียนไว้แบบนี้ครับ รัฐประหาร สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ล้มรัฐบาลทักษิณชินวัตร เลือกตั้งธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบ พรรคพลังประชาชนเป็นเสียงข้างมาก รัฐบาลสมัครประกาศยังไม่แก้ไขรัฐธรรมนูญเก็บไว้ในช่วงท้าย พันธมิตรชุมนุมยึดสนามบินยุบพรรคพลังประชาชนชาติไทยมัชฌิมา รัฐบาลอภิสิทธิ์กำเนิดในค่ายทหารมีสสจากรัฐบาลเดิมแตกออกมาชุมนุมปีห้าสองชุมนุมปีห้าสามสลายการชุมนุมฆ่าหมู่กลางมหานคร ยุบสภาปีห้าสิบสี่ พรรคเพื่อไทยได้เสียงข้างมากตั้งรัฐบาลยิ่งลักษณ์แก้ไขไม่แก้แค้นเสนอร่างพรบนิรโทษกรรมเหมาเข่งสุดซอยกปปสชุมนุมเก้าธันวาห้าหกยุบสภากปปสชุมนุมต่อยี่สิบสองพฤษภาห้าเจ็ดรัฐประหารประยุทธ์ครองอำนาจอยู่กับเราตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ รัฐประหารสี่เก้ากลับมาเลือกตั้งพรรคพลังประชาชนพรรคเพื่อไทยซึ่งเป็นรัฐบาลเสียงข้างมากเด็ดขาดไม่จัดการอะไรกับรัฐประหารรัฐประหารห้าเจ็ดไม่มีใครคิดจัดการกับรัฐประหาร วันนี้พรรคเพื่อไทยประกาศนโยบายหาเสียงเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะจัดการรัฐประหารต้อง ต้องขออภัยขีดเส้นและทำไฮไลท์ว่าผมไม่เชื่อใครอยากเชื่อเชิญใครอยากลองเลือกแต่ผมไม่เชื่อ ประวัติศาสตร์เกือบสองทศวรรษไม่มีอะไรบ่งชี้ว่าพรรคเพื่อไทยได้เสียงข้างมากแล้วจะทำอย่าหลอกตัวเองอย่ายอมให้หลอกผมไม่ยอม ผมและเพื่อนทำข้อเสนอลบล้างผลพวงรัฐประหารตั้งแต่กันยาสี่ห้าไม่มีฝ่ายการเมืองคนไหนขานรับ ผมพูดอภิปรายกี่เวที ประชาชนที่ฟังก็บอกว่าพรรคเพื่อไทยไม่ทำ อาจารย์ก็มาทำเอง ปลายปี หกสิบ ผมกับธนาธรชัยธวัฒน์คิดตั้งพรรค สิบห้า มีนาคม หกสิบเอ็ด จดจัดตั้งชื่อพรรค ตุลาคม หกสิบเอ็ด กกต.รับจดทะเบียน ผมประกาศจุดยืนพรรคอนาคตใหม่มีอำนาจเมื่อไหร่ ลบล้างผลพวงรัฐประหารทันที ไม่รีรอไม่มีข้ออ้าง ต้องแก้แค้นจึงแก้ไขได้ ผมยกร่างกฎหมายไว้ทั้งหมด พรรคอนาคตใหม่ได้ แปดสิบเอ็ด สส ไม่พอกับการเสนอแก้รัฐธรรมนูญ พรรคอนาคตใหม่โดนยุบ พรรคก้าวไกลยืนยันเดินหน้าจัดการลบล้างผลพวงรัฐประหารต่อ วันนี้พรรคเพื่อไทยนำโดยชัยเกษมนิติสิริ แคนดิเดตนายกรัฐมนตรี แถลงเรื่องจัดการรัฐประหารต่างๆนานา ต้องขออภัย และตะโกนกลับไปดังๆว่า ผมไม่เชื่อ ผมเชื่อว่าพรรคอนาคตใหม่ต่อเนื่องพรรคก้าวไกลต่างหากที่จะทำเรื่องนี้ ผมอยากเห็นการลบล้างผลพวงรัฐประหาร ผมเลือกพรรคก้าวไกลครับ ถูกของปิยบุตรครับ ว่ากันตามข้อเท็จจริง พรรคที่ควรจะเล่นงานคณะรัฐประหารกลับควรเป็นเพื่อไทย และควรทำมานานแล้ว แต่เพื่อไทยไม่เคยขยับแก้รัฐธรรมนูญแต่ละครั้งก็เพื่อประโยชน์ตัวเอง เช่นระบบเลือกตั้งก็อาจมีสาเหตุที่เพื่อไทยไม่ลงมือทำอะไร หนึ่งในนั้นคือ เพื่อไทยเป็นสาเหตุให้เกิดรัฐประหาร เพราะรัฐบาลระบอบทักษิณคอร์รัปชัน หากเพื่อไทยไม่เห็นด้วย ก็ลองบอกสาเหตุมาว่าทำไมถึงไม่เคยคิดเล่นงานคณะรัฐประหารกลับ มีอยู่ช่วงหนึ่ง ระบอบทักษิณเคยร่วมงานกับบิ๊กบัง สนธิบุญยรัตน์กลิน หัวหน้าคณะรัฐประหาร สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ที่แปลงโฉมเป็นหัวหน้าพรรคมาตุภูมิในภายหลังด้วยซ้ำ ก็ไม่ทราบว่าปิยบุตรออกมาแบบนี้จะแย่งคะแนนเสียงจากเพื่อไทยได้เท่าไหร่ แต่ประชาชนคงได้เห็น พรรคเพื่อไทยหลอกประชาชน ปิยบุตรว่าแบบนั้นครับ Silapachai เดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ เขียนโดยคุณผักกาดหอม มานำเสนอทุกวัน สวัสดีครับ สำหรับผู้ที่ชื่นชอบขนมไทยและขนมอบ ซึ่งเป็นงานโฮมเมด เน้นวัตถุดิบที่มีคุณภาพ และเน้นความสะอาดทุกขั้นตอนในการผลิต รับประกันความอร่อยที่ไม่ทำลายสุขภาพ อร่อยทุกคำ เพราะทำจากใจ สนใจติดต่อสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ เคออม สตูดิโอ โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด ห้า สาม สี่ สี่ ห้า ห้า ส่งทั่วประเทศ